จ้าอันนี้จะเป็นหอยแครง กุ้งสดข้าวโพดจ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้150 บาท
150 บาทนะ
จ้า แล้ว <laughs> เออ จ้าได้ค่ะ จดใส่กระดาษได้เลยค่ะ
ตอนแรกจะทำงาน โอน
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่
น่ากินมาก
หมึกไข่หมึก
มีหมึกไข่
มีหมึกไข่ไม่มีไข่หมึก ไม่มีมีหมึกไข่
เนี่ยลูกค้าเข้าเรื่อยนะฮะ
ว่า ส่งแล้วที่แท็กซี่ไงช็อกโกแลต2 บาทบอกว่า แม่ใส่เส้นแม่จะบอกหนูนะแม่ลืมโกโก้อะไรหนูว่านั่งเลยกูครับครับ
ไหนก็ต้องจดให้จะได้
เขาเก็บในตอก
ไม่
ขายได้โอ1 บาทพ่อบอกว่าอะไรวะโอ้ยกล่อง1
ก็แบบนี้
บาทจริงๆมัน80 69 บาท แม่หนูอยากกินนะแม่
ก็กำลัง
เราก็ทอด TikTok กัน
ใช่
แล้วมันฉันใส่เบอร์บอกเองไงแล้วเขาก็โทรหามันคือบอกที่บ้านครับไปส่งที่บ้านได้เลยครับ
เนี่ยก็จะเป็นป้ายเมนูนะให้
น้องเขาจะเรียบร้อย
ใส่ได้ตามใจชอบนะนี่ ก็จะมีไหลบัวข้าวโพดมะม่วงแอปเปิ้ล
ปูม้าสดนะ ปลาร้าไหมจ๊ะ
ผลไม้รวมนะ
ไม่ได้ลอกบินบักกี้ใช่ไหมบินบักกี้ก็ปูม้าเหมือนกันหนูใส่โคตรม่วงใส่ได้หมดไหมคะ โคตรม่วงไหลบัวใส่ได้หมดไหม
ใส่แต่มะม่วงก็พอ
โอเคเอามะม่วงอย่างเดียวนะ
อ่ะ
มะม่วงกับข้าวโพดได้ไหมคะ
ได้ก็นั่นน่ะสิถามว่าเอาอะไร
อืม
อย่าใส่มะม่วงไปอีกเดี๋ยวเปรี้ยวแล้วมานั่งบ่นเจ๊นะ
อ่ะเดี๋ยวมาเอาจ้ะ
ได้ค่ะ
เออไม่เป็นไรก็ไม่เอา
สองชุดเหรอลูก
สองชุดครับผม
โอเคปลาร้า
โอนเลยก็ได้เท่าไหร่เอ่ย จ่ายเลย
350กับ250เป็นเท่าไหร่จ๊ะ600ไหม350 600ถ้วน
600
โอนได้เลยเผ็ดน้อยแซลมอนหมึกไข่ของหนูนี่เผ็ดปกตินะไม่ล้า
ได้ครับผม
เมนูต่อไปจ้าเหมือนเมนูเมื่อกี้เลยนะ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ปูม้าไข่ปลาไม่ล้าแต่อันนี้ใส่ข้าวโพดมะม่วงเหมือนกันเลย
ครับผม
<laughs> เหมือนลอกกันมากับบินเมื่อกี้เลย
มันลอกกันมาเลยใช่ไหม
เท่าไหร่คะ
350 บาทค่ะ
โอนแล้วนะคะ
จ้าเดี๋ยวดูยอด สักครู่เดี๋ยวพี่หนึ่งแจ้งว่าเข้าอย่าง ครับ แต่ดูยอดได้หน่อยแล้ว น่าจะเข้าแล้วล่ะข้อความเข้าแล้ว มี350กับ600จ๋า เข้าทั้งคู่เลยโอเคครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งทำรอเลยนะโอม
โอนไวโอนไวนะ
ของที่350
แล้วก็อีกอันเล็กอ่ะเผ็ดน้อยอ่ะอันนั้น250เขียนรายการได้เลยนะคะปลาร้าไม่ลาบอกเจด้วยนะคะลูกโคตรม่วงไหลบัวบอกด้วยค่ะ นี่ได้เมนูฉ่ำๆเหมือนเมื่อกี้เลยปูม้าไข่ปลาใช่เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะเหมือนจดกันมาเลย
เหมือนมาด้วยกันกับบินเมื่อกี้ ฉ่ำๆเลยนะคะ แต่เมนูเราก็มิกกันได้ตลอดเลยนะว่าลูกค้าจะใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวคนสวยมารับทางนี้เลยลูกพร้อมเข้าเลย เข้าได้วันนี้มีที่กว้างกว่า เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสุกไข่เผ็ดน้อยปลาร้า
ลูกค้าก็รอจดนะจดเมนูนะตามใจลูกค้านะ อันนี้จะเป็นเมนูอะไรครับเจ๊
กุ้งสุกหมึกกุ้งสุก
นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีกุ้งสุก ตัวใหญ่นะคะไม่แพ้กุ้งสดเลยนะนี่เลยให้ดูก่อน
ตัวใหญ่มากครับ ครับผม
ปลาหมึกไข่
แน่นๆไข่แน่นๆนะ
ไข่แน่นจ้ะ อันนี้หมึกไข่แท้นะคะหมึกไข่ในตัวนะ ไข่แน่นมาก ผมจะใส่ข้าวโพดมะม่วง ข้างล่างไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้นะจ๊ะนะไปทำออเดอร์เลยเดี๋ยวน้องนับก็ได้ว่ากี่ฝัก ข้าวโพดมะม่วงอันนี้เดี๋ยวมาเอานะหนูเขียนราคาที่ฝากระปุกให้น้องหน่อยก็ได้ นี่เลยค่ะให้ดูเลยฉ่ำๆนี่ค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ฉีกเลยอันนี้พี่หนึ่งกินนะขอบคุณครับลูก เมนูต่อไปไม่ล้าข้าวโพด หมึกไข่แซลมอน ไม่ล้านะคะ
ปกติเจ๊หนึ่งต้องใส่นะต่างหูแก้ววันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ใช่ ปวดหัวช่วงนี้
วันนี้ปวดหัว
<laughs> พอมันตึงๆหัวเราก็เลยไม่อยากใส่พอใส่แล้วทำให้เราเจ็บ
ครับผม
อยู่ได้ไม่นานปกติต้องมีต่างหูเงาะด้วย นี่เลยหมึกไข่เหมือนกัน
หมึกไข่คือแน่นมาก
แน่นทุกตัว
ไข่แน่นๆเลยนะทุกคน
กินคือรู้เลยว่าคอเลสเตอรอลขึ้นแน่ๆ
ไข่แท้นะครับ
<laughs> ไข่แท้ไม่ใช่นะคอเลสเตอรอลขึ้นแน่ๆ
เสียฉ่ำมาก
<laughs> เลย แล้วก็ใส่หมึกไข่ลงไป แอดด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะใส่ด้านบน เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ม่อนค่ะ
โอ
นี่เลยฉ่ำๆกันเลย
้สุดยอดครับ
จะเป็นชุดเล็กกุ้งสด เราก็มีนะไม่ใช่มีแต่ชุดใหญ่นะที่ร้าน
ครับก็มีชุดเล็กด้วยนะ
ใช่มีชุดตั้งแต่ราคาตั้งแต่70 บาทนะคะ
70 บาทนะขึ้นไป
จนถึง 1,500เลย
จะถึงราคา1,500นะ
ใช่ค่ะก็คือรวมทุกอย่าง13อย่างในร้านนะคะ1,500 บาท กุ้งสดของใครคะคุณชมพู่100 บาทค่ะ ของชมพู่ใส่ทุกอย่างไหมใส่บัวมา
ใส่กับโพดม่วง
กดบัว
ในราคา100 บาท
ทำเลยค่ะ
นี่
กุ้งสดตัวโตๆเลยนะคะ
อันนี้นะคะ
ข้าวยำไก่ ข้าวปูม้าสุกไข่ปู ปูม้าสุกไข่ปู
ปูม้าสดไข่ปูใช่ไหมฮะ
ปูม้าสุก
ถูกไข่ปู
ได้ค่ะลูกค้ามาสุก สุกไข่ปู ไม่ปลาร้าบวกไข่ปูนะคะปูม้าสุกบวกไข่ปู ไม่ลาโพดม่วงไหลบัว จดใส่กระดาษได้เลยนะคะ ไปทำอะไรมา เดินแบบพลิกไหมเหมือนเราเดินแล้วแบบพลาดอ่ะ ก้าวพลาดอ่ะ
เลยคือเจ็บนะ
ฝันเปล่าฝันวิ่งหนีใครหรือเปล่า <laughs> วิ่งแล้วหกกระล้มเลยนะขาแพง นี่เมนูของใครเนี่ยเมนูเนี้ย
ของพี่ป่ะใช่ป่ะ
<laughs> ไม่รู้ใครกินเนี่ยเมนูเนี้ยมันต้องมีสักคนแหละนะ
อยากกินตั้งแต่วันที่ไม่ได้มาขาย
วันจันทร์ใช่ไหมพี่หนึ่งจะหยุดจันทร์อังคารจ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าสุกไข่ปูจ้า
อยากกินแบบไม่อยากกินอย่างอื่นเลยนะ
<laughs> อยากยำเนี่ย
เอออยากยำ
ท่องมาทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันต้องได้สักวันนะ วันนี้แหละ วันนี้จะเป็นกุ้งสุก ข้าวโพดมะม่วงไม่ล้าเหมือนกัน นี่จะเป็นชุดเล็กนะคะกุ้งสุก สุกๆเลยนะห้ามมาสั่งสะดุ้งสะดุ้งไม่มีให้ ลูกค้าบางคนชอบมาแบบว่าขอลวกแบบสะดุ้งสะดุ้ง ไม่ลวกค่ะต้มมาเลย
อันนี้แบบสุกๆเลย
เรามีเด็กกระปุก
<laughs> มีสุกไม่มีสะดุ้งถ้าสะดุ้งตอนน่ะตอนกินแหละเผ็ดนะสะดุ้งแน่
ไม่มีแบบสะดุ้งไม่มีแบบ สะดุ้ง
<laughs> นี่ข้าวโพดม่วง ตัวใหญ่แน่นๆเลยค่ะนี่เลยฉ่ำๆอันนี้ก็100 บาทจ้า
ราคา 100บาท
มาสั่งได้เล็กใหญ่แล้วแต่ลูกค้าเลือกวัตถุดิบเลยนะคะ รับของได้เลยจ้ะลูกเข้ามาเลย วันนี้มาใหญ่สั้นมั่ง ใหญ่สั้น เมนู หมูยอ ผลไม้รวมค่ะ
อันนี้ยอผลไม้รวมเนาะ
ได้จ้ะ ไม่นานนะ ยอเราคือที่หนึ่งอ่ะบอกเลย <laughs> มันไม่เราไม่ได้ลวกไงคะเรา
คือใหญ่มากอะ
เต็มปากเต็ม
จะนึ่งเอาเราจะนึ่งเอา
อ๋อนึ่งเอานะ
นึ่งแล้วเนื้อมันจะเด้งค่ะแล้วก็ไม่แหยะนะ รสชาติเราจะไม่แหยะ เราจะมีเป็นผลไม้รวมนะคะ แล้ววันที่ฝนตกมาเหรอวันจันทร์นะฝนก็ตกน้ำก็ท่วม
ใช่วันจันทร์ฝนตก
เออน้ำท่วมนะตรงเนี้ยเจ๊ไม่ได้ลงมาเลยเจ๊มาดูเพราะสงสารเขาอยู่หรอกเพราะเราเคยเจอแล้วไงดำปีเลย
ไม่ได้ผ่านมาเห็นน้ำท่วมแล้วถอยหลังกลับ
เออ เข้าไม่ได้ แต่ดีแล้วแหละจันทร์อังคารเจ๊หยุด ทีหลังต้องไว้นะ
ก็น่าอยากกินไง ก็วนมาเผื่อจะปุ๊บ
จันทร์อังคารจะหยุดใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ค่ะเจ๊หยุดจันทร์อังคารนะคะ ศุกร์เสาร์เปิดหมดเลยเปิดตั้งแต่พุธนะคะ
แล้วก็เป็นใจ
ครับ
อาทิตย์จากพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดหมดเลยยกเว้นจันทร์อังคาร
เสาร์อาทิตย์
เอาวันอาทิตย์ก็ขาย
ได้ขายจ้ะมาได้อยากกินก่อนวันนี้เลยมาเลย
ก็แบบนึกอยากแล้วแบบไม่
นี่นะคะผลไม้รวม
น่ากินมาก
ครับ นี่ค่ะหมูยอของเราชิ้นเด้งๆโตๆเลย อ่าอันนี้ก็
ถ้าไม่ได้กินก็คือไม่อยากอย่างอื่นแล้วนะไม่อยากจะกินอะไรแล้ว
<laughs>
เขาอยากมันตั้งใจแล้วอะเนาะเหมือนเราอยากกินอะไรสักอย่าง